แหล่งเรียนรู้ที่หนึ่ง
วันนี้เราจะพามากราบสรีระของหลวงพ่อเอียด
และรู้จักประวัติของหลวงพ่อเอียดกันครับ
ประวัติหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อม หลวงพ่อเอียดนามเดิมว่าละเอียดพูนพร เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นบุตรของนายผันนางเสงี่ยม หลวงพ่อเอียดได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันศุกร์ที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เมื่อมีอายุได้ สิบสี่ ปี ณ พัทธสีมาวัดไผ่ล้อม จากนั้นได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ในอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลวงพ่อเอียดได้ศึกษาพระธรรมวินัย จนสอบได้นักธรรมชั้นเอก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และได้เป็นครูสอนพระปริยัติธรรม จนได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม และได้ดูแลพระลูกวัดตลอดมา หลวงพ่อเอียดได้มรณภาพลงด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปัจจุบันนี้มีพระครูสังฆรักษ์วีระญาณสาโร ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม